ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ถ้าผู้ยื่นวีซ่ามีเงินน้อยวีซ่าจะผ่านไหม จริงๆแล้ววีซ่าเยี่ยมเยียนสถานทูตมักจะไม่ได้ดูการเงินของผู้ยื่น มักจะไปดูการเงินของผู้เชิญ แล้วก็มักจะไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวด้วยว่าผู้เชิญจะต้องมีเงินเท่าไหร่ แต่ก็จะมีคนถามอยู่เรื่อยๆ ผู้เชิญต้องมีเท่าไหร่ ในบัญชีงั้นเราก็ตามสูตรของเราเหมือนเดิมที่เอาคิดมาแต่ว่าเอาไปคิดกับของคนออกเงินเอง แต่ถ้าเอาคร่าวๆเนี่ยก็คือ 2,500 คูณจำนวนวันที่ไป แค่นั้น เพราะว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนมักจะไปจำนวนวันที่เยอะ ถ้าจะเอาให้มากขึ้นอีกก็คือบวกค่าเครื่องบินไปอีก 40,000 จบ สมมุติว่าถ้าไป 90 วันก็ 2,500 คูณ 90 วัน เท่าไหร่ไม่รู้ 200,000 ต้นๆ บวกเครื่องบินอีกก็เป็น 250,000 260,000 นั่นคือเงินที่ผู้เชิญต้องมี ควรจะมี คือเพราะอย่างที่บอกเขาไม่ได้กำหนดเกณฑ์การเงินอะไรมาก ก็ถ้าเอาให้อุ่นใจก็ประมาณนี้คำนวณเอาไว้ก่อน แต่ที่สำคัญคือสำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาจะไปดูการเงินผู้เชิญอย่างที่บอกใช่ไหมการงานการเงินอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราก็ส่งให้ครบไว้ก่อนในส่วนของผู้เชิญ จดหมายเชิญใบการันตีถ้าต้องทำ แล้วก็หลักฐานบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือน แล้วก็อันนี้เป็น option ก็คือสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองการทำงานของผู้เชิญ